อันนี้คือเราเก็บมาจาก ที่หักมาเนาะ
หมดเลย อันนี้ตัวมันยังมีอยู่
อันไหนฮะอันนี้เหรอ อ๋อลองอันนี้ดีกว่าฮะ
อันนี้เป็นนวัตกรรมที่โรงเรียนภูกระหลวง
มันมีปะการังบาง
อย่างไร นะและทั้งหลายเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั้งสิ้นเลยกล่องสุดท้ายที่มีความสำคัญไม่น้อยเลยก็คือกล่องครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณอาจารย์ภาษาจากโรงเรียนเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญ
สัญญาด้านการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมที่ทางบริษัทเรายึดถือเป็นค่านิยมร่วมในการปฏิบัติซึ่งเป็นพนักงานของบริษัท และเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมถึง อุปกรณ์และการดำเนินการต่างๆเพื่อช่วยทางการ
บรรดาคณะครูแล้วก็บรรดาน้องๆนักเรียนเยาวชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ทาง ผู้ที่ร่วมในโครงการนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมเองมีความยินดีแล้วก็ดีใจมากนะครับก็ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญ นะครับที่พวกเราได้พร้อมใจกัน มา ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองอย่างมากนะครับก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในโครงการ AGC วีนิไทยร่วมใจปลูกปะการังในวันนี้ นะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือของ เรียกว่าหลายภาคส่วนจริงๆ
ขอบคุณท่านถือไว้ก่อนนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะครับโรงเรียนภูกระหลวงวิทยา
มาอยู่ที่ประมาณ 5 ไร่
5 ไร่ใช่ไหมครับ
นะครับที่จะทำกิจกรรมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเก็บ ข้อมูลหรือทำศึกษาวิจัยครับอยู่ในพื้นที่ประมาณ
ครับผมครับ
5 ไร่
แล้วตอนนี้เราเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเริ่มทดลองฟื้นฟูปะการังที่จากเศษที่แตกหักเสียหายนะครับเอามาใส่แปลงอนุบาล
อ๋อก็คือเพิ่งเริ่มต้น ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่ให้เขาเติบโตขึ้นหลังจากนี้เนี่ยน้องๆเขาก็จะเก็บงานวิจัยแล้วว่าอัตราการรอดเป็นอย่างไรนะการโตการแตกกิ่งต่างๆและการตายด้วยนะครับดูมีปริมาณตะกอนมากน้อยเพียงใดอุณหภูมิเป็นอย่างไรน้องๆเขาจะมีหลักในการทำเรื่องของงานวิจัย
อืม ครับ ครับ อ๋อครับผมครับพื้นที่5ไร่เนี่ยคือเป้าหมายเนี่ยจะใช้ระยะเวลาถ้าสมบูรณ์เนี่ยประมาณกี่ปี
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ ขยายพื้นที่
ครับ
ปะการังมีพื้นที่ 5 ไร่เนี่ยมันจะมีพื้นที่ว่างที่มีเป็นพื้นทรายที่ปะการังตายอยู่เราจะเข้าไปเสริมตรงนั้นครับ
อ๋อ อือฮึ ครับผมครับโอเคขอบคุณครับฝากอะไรถึงสำหรับประชาชนทั่วไปหรือว่าคนท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องราวของปะการังบ้างครับ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยมันบูมมาหลายเป็น10 ปีแล้วแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่การปลูกปะการังมันสำคัญคือการป้องกัน และการเรียนรู้นะครับจิตสำนึกมาส่งต่อกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกาะไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี ไม่มีการศึกษาเรียนรู้หรือว่ารู้ข่าวรู้ราวอะครับถ้าเรามีของดีเราต้องควรต้องเก็บไว้
ครับ
สิ่งต่างๆไม่ว่าประชาชนหลายๆคนบอกเอ้ยบ้านฉันไม่อยู่ติดริมทะเล แต่ขยะที่คุณมาเที่ยวทะเลแต่ละครั้งเนี่ยมันไปทำลายปะการังได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากชุมชนและเยาวชนนะครับอยากฝากให้ทุกคนนั้นมี
ครับผม
ในหนึ่งวันเนี่ยลองดูว่าเราเกิดมาแล้วหนึ่งวันนะครับ ในหนึ่งวันวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง นอกจากทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวเราทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วหรือยัง
ครับผมครับผมแล้วถ้าเกิดผู้ที่สนใจสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมนี้ได้จากสื่ออะไรบ้าง
ขอบคุณ ครับได้ที่ในเพจ AGC วิไทยร่วมใจปลูกปะการังครับ